สวัสดี สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาเจียว เจียวหอมยังไงให้กรอบนานนะคะ เก็บไว้ได้นานเลยค่ะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ จะเอาไว้ทานกับอะไรก็ได้นะคะ หอมเจียว ไว้ทานกับยำ หรือว่าจะไว้ทานกับขนมหม้อแกง แต่ทีนี้กำลังจะทำขนมหม้อแกงค่ะ ก็เลยจะเจียวหอมไว้ใส่ ใส่กับ ใส่โรยหน้าหม้อแกงอะเนาะ ก็เลยจะพาทุกคนมาทำค่ะ เจียวหอมวันนี้ หอมนี่เราเป็นหอมแขกนะคะ เรานำมาซอยนะคะ ซอยให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเจียวกันต่อนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวพอตอนที่เราน้ำมันร้อนแล้วเสร็จแล้วเราค่อยใส่แป้งลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราโรยตอนนี้เดี๋ยวความชื้นในหอมจะออกมาทำให้แป้งเหนียวค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่แป้งนะคะ ตอนที่เราจะตอนที่น้ำมันร้อนนะคะ นี้เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำมันร้อนแล้ว คือมันจะลอยเขากำลังร้อนนะคะ จะลอยต้องรอให้เขาร้อนจัดหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอมน้ำมันเนาะ รอให้น้ำมันร้อนจัดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยนำหอมลงไป นี่นะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ หั่นให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิตอนที่เราทอดอีกทีนึงนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะทดสอบโดยการ อันนี้มีหอมแล้วก็โรยแป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ แป้งข้าวเจ้านิดหน่อยก็พอนะคะ พอให้มันกรอบกับตัวหอมเพื่อที่ว่า เพราะว่าความกรอบมันขึ้นอยู่กับเวลาที่เราเจียวนะคะ คือถ้าน้ำมันแบบ ถ้าน้ำมันแบบเจียวจนน้ำมันมันไม่เป็นฟองอะค่ะ มันถึงจะกรอบได้นานเนาะ อันนี้เราก็โรย โรยแป้งข้าวเจ้าไปนะคะ โรยให้มันแบบพอประมาณเนาะ เพราะว่าถ้าโรยหนามากมันจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะคะ มันจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ ก็โรยประมาณนี้นะคะ เราจะทดสอบโดยการเอาหอมเจียวนะคะ ใส่ไปลงไปในน้ำมันเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เนี่ยเราก็นำหอมลงไปเลยเนาะ เดี๋ยวเรามานำหอมลงไปในกระทะเลยค่ะ นี่นะคะ เขาจะฟูแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเขาฟูแบบนี้เราต้องค่อยๆนำหอมลงไปนะคะ อย่าใส่ไปทีเดียวเลย ใส่หอมลงไปแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไป คน คนบ่อยๆนะคะ ตอนแรก เพราะว่าเขาจะได้สีเสมอกันค่ะ สีสวยเสมอกันนะคะ ต้องการสีที่มันเสมอกัน ใส่ให้มันพอประมาณนะคะ นี่เดี๋ยวใส่แค่นี้ก็พอนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะยุบตอนที่มันสุกแล้ว เดี๋ยวตอนที่สุกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะยุบลงไปอีกนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มัดใส่ถุงแบบนี้นะคะ เราก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เก็บในตู้เย็นนะคะ หอมเจียวของเราจะได้กรอบใหม่ กลิ่นก็จะเหมือนหอมที่เราเจียวใหม่ๆนะคะ เวลาที่เราเอาออกมาใช้นะคะ ประมาณก็จะประมาณนี้นะคะ มัดใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดหนังยางให้สนิทนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะคะ สำหรับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ